เดี๋ยวไปตามในด้อมนะ
ปักตะกร้าลังหน่อยครับ
ของั้นขอปักตะกร้าลังหน่อยครับผม
ไหนใครโอ้ยหนึ่งลังสั่งแล้วขอบคุณครับ
ครับผม
ใครมาจากบ้านโอป้ามั้งเนี่ย หาใครมาจากบ้านโอป้ามั้งกดหน่อยเร็ว
ตอนนี้ได้ปักตะกร้าลังหน่อยตอนนี้ได้หนึ่งคนแล้วพี่หนึ่งตลาดไทยกดหนึ่งลังนะครับผม
ยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นไง อยู่บ้านคู่
จะเหมาเอง
แล้วอ่ะจำนวนคนน่าจะ8,000แล้ว
เอามา
ทุกคน
เร็ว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 เขาจะได้เรียกป๊ากับเรียก daddy เร็ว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 
เรียกแบบหวานๆด้วย
หวานหวานเลย
ยอม ยอมเรียกเพราะว่าพี่ๆเลยนะ
เรียก daddy ด้วยเรียกครับเรียกไป
ไม่เคยเรียกไม่เคยเรียก
ตอนนี้ขาดอีก100 คน
ฮะ
ครบ8,000
สิอ๋อเขาเป็นคนเนอะ
มา daddy เรียกตะกร้าหลังไม่ขึ้นเดี๋ยวปักหมุดครับผมเดี๋ยวปักหมุดขึ้นครับผม ขึ้นไหมครับตะกร้าตะกร้าหลังขึ้นไหมครับ
หอม
ปักแล้วครับผมทุกคนกดสั่งกันได้เลยครับผม
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบเลยเรียบเลยเรียบเลย
โอยกใจให้เลย
โอ้ยกใจให้เลยนะครับผม เมื่อกี้ผม
ถ้าเรียกแล้วจะไม่มีใครแบบมาสอบข้าใช่ปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีใครแบบสับสอกข้าบ้างไม่มีใช่ปะ
ไม่มี
เออ
3,400เป
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา โอ้ย
เฮ้ยพี่หนึ่งมาพี่หนึ่งมาพี่หนึ่งมา
พี่หนึ่งมา พี่หนึ่งเหมาเลย
บอกเขา
พี่หนึ่ง ฮัลโหล อยู่ไหน พี่หนึ่งมาเลย
บอกว่ากดหลังหน่อยกดหลัง
กดหลังเลย
20 หลังอ่ะ
จะลงแล้วจะ
จะถึงแล้วใจ
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยมาจริง
พี่หนึ่งมานี่เหรอเอา
พี่หนึ่ง
เขาบอกว่าใส่หูฟังหูแล้วแตก ดูพี่ตากล้องดิ
พี่ตากล้องยังขับเลย กด
อุ้ยเอาออกข้างเลยอ่ะ
8,000 คน
สงสารมากค่ะ
อย่าลืมนะ แก้วจะหมดแล้วนะ
8,000แล้วค่ะ8,000
จะถึงมืดไหมอ่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะมืดเลยทำไมนะ
มีดำดง
จะให้
น้องนุ่นกับบอสบอมแต่งดำดงคู่กันไม่เชื่อเอา
บอส เอ้ ยอะไร
น้องนุ่นกับบอสบอมแต่งดำดงคู่กันครับ
ให้บอส นี่เขาแต่งจนในนี่แล้วจน
ไม่ได้ ต้องมี
มันเป็นข้อตกลง
เป็น ไม่ได้เราต้องเป็นด้วยเพราะเราคือดำดง
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะจะแต่งกับมือหรือว่าจะบอกว่าให้นุ่นห่อป้า
ไม่ไม่ได้ถ่ายอยู่ เป็นเพราะแก
ขึ้นหอ400แล้วโอเค
เป็นเพราะแกวันนั้นนะให้ข้าวหอมแกข้าวกันดี
เอาโปรยกลังถึงไหนแล้วโปรยกลังยังรออยู่นะครับผมไม่มีใครอยากได้เราเหรอ มา
อะไรแล้วแม่ยกไป
ไม่ ทุกคนกดก่อนกดก่อนที่พิมพ์กันอยู่เนี่ยกดก่อนเร็วๆกดก่อน
กดก่อนกดก่อนกดก่อน